โรงเรียนหางดงรัฐราษฎร์อุปถัมภ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอหางดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2519 บนเนื้อที่ 15 ไร่ 1 งาน 26 ตารางวา เดิมใช้ชื่อว่า โรงเรียนหางดงวิทยาคม ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2520 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนหางดงรัฐราษฎร์อุปถัมภ์จนถึงปัจจุบัน โดยมีผู้บริหารคนแรก คือนายสมรัตน์ตัญญา สีประจำโรงเรียนคือสีขาวแดง โดยมีความหมายประจำสีดังนี้ ขาวของเราคือธรรมประจำจิต แดงของเราคือชีวิตอุทิศสร้างสรรค์ ปรัชญาของโรงเรียน คุณธรรมคือคุณภาพ มีสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนเป็นรูปน้ำต้นบนข้อความปรัชญาของโรงเรียน ล้อมรอบด้วยรัศมีสีทอง 19 แฉก และมีชื่อของโรงเรียนอยู่บนริบบิ้นด้านล่าง วิสัยทัศน์ โรงเรียนหางดงรัฐราษฎร์อุปถัมภ์มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี 2567 พันธกิจ พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรมและมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ และมีความสามารถในการคิดค้นนวัตกรรม สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 และมีสมรรถนะการเข้าร่วมแข่งขันระดับประเทศ และระดับสากล ส่งเสริมครูสร้างนวัตกรรมจัดการเรียนรู้ปฏิบัติจริง หรือ Active Learning และมีจิตวิญญาณความเป็นครู พัฒนาหลักสูตรเน้นสมรรถนะโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนากระบวนการการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรมการศึกษาและเทคโนโลยี ส่งเสริมความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายและท้องถิ่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป้าประสงค์ ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม และมีความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนเป็นเลิศทางวิชาการ และมีความสามารถในการคิดค้นนวัตกรรม สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ 21 และมีสมรรถนะในการเข้าร่วมแข่งขันระดับประเทศและระดับสากล ครูสร้างและใช้นวัตกรรมจัดการเรียนรู้ปฏิบัติจริง พัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรเน้นสมรรถนะ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีกระบวนการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรมการศึกษาและเทคโนโลยีสมัยใหม่ โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายและท้องถิ่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เอกลักษณ์ เป็นเลิศทางวิชาการ ก้าวล้ำเทคโนโลยี สร้างคนดีสู่สังคม อัตลักษณ์ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ทายาทภูมิปัญญา บุคลากร ฝ่ายบริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียน โรงเรียนหางดงรัฐราษฎร์อุปถัมภ์บริหารงานโดย นางภักษรินยาคมสุทธิแสน ผู้อำนวยการโรงเรียน และมีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น 3 ฝ่าย ประกอบไปด้วย ดร.สุพจน์สุขแยง รองผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายวิชาการ นางสาวเบญจมาศบุญเพิ่มพูน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวณัฐินีปินตา รองผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายการเงินและบุคลากร การบริหารงานร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ดังนี้ ดร.ชุติมาชวศิลป์เป็นประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนหางดงรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ นางอัจฉริยาขันแก้ว เป็นนายกสมาคมผู้ปกครองและครู นางสาวนันนภัทรโนพิละ เป็นประธานคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน นายอินสอนหน่อแก้ว เป็นประธานชมรมศิษย์เก่าโรงเรียน ในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนจำนวน 1,249 คน มีข้าราชการครูจำนวน 61 คน พนักงานราชการจำนวน 4 คน ครูอัตราจ้าง เจ้าหน้าที่สำนักงาน ลูกจ้างชั่วคราว จำนวน 28 คน ลูกจ้างประจำ 2 คน ภาพรวมหลักสูตร เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีจำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น 37 ห้องเรียน แบ่งเป็น หลักสูตรระดับชั้นม.ต้น ได้แก่ หลักสูตรปกติ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาจีน หลักสูตรห้องเรียนพิเศษภาษาญี่ปุ่น หลักสูตรระดับชั้นม.ปลาย ได้แก่ หลักสูตรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ หลักสูตรศิลป์ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจ หลักสูตรศิลป์ภาษาไทยสังคม หลักสูตรศิลป์ภาษาจีนเพื่อธุรกิจ หลักสูตรศิลป์ภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ หลักสูตรการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ หลักสูตรคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หลักสูตรอุตสาหกรรมไฟฟ้า โรงเรียนมีการส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนด้านวิชาการและกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ท้องถิ่น มีการจัดสาระการเรียนรู้ความเป็นสากล ได้แก่ รายวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ IS 1 รายวิชาการสื่อสารการนำเสนอ IS 2 รายวิชากิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ IS 3 มีการจัดสาระเพิ่มเติมอาเซียนศึกษา หางดงศึกษา ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ของคณะครู โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลอย่างชัดเจน การบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา มีคณะกรรมการบริหารงานหลักสูตร และคณะกรรมการการบริหารงานวิชาการกำกับดูแล โรงเรียนมีการส่งเสริมด้านภาษาอังกฤษ โดยเรียนกับครูเจ้าของภาษาทุกห้องเรียน มีการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถด้านต่างๆ เช่น กีฬา วงโยธวาทิต ดนตรีพื้นเมือง และด้านการใช้ทักษะภาษาไทย เพื่อเป็นตัวแทนโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันและร่วมงานของชุมชน รางวัลของสถานศึกษา จากความมุ่งมั่นตั้งใจในความร่วมมือร่วมใจของฝ่ายบริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคน ก่อให้เกิดผลงานเป็นที่ยอมรับและเป็นผลงานที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ จนได้รับรางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทาน ในปีการศึกษา 2550 และนักเรียนรางวัลพระราชทานจำนวน 8 คน ได้แก่ นายสมหวังกิติ ในปีการศึกษา 2540 ระดับม.ปลาย นางสาววรรณิกาคำวังสวัสดิ์ในปีการศึกษา 2548 ระดับม.ต้น นางสาวจิราพรหอมกลิ่น ในปีการศึกษา 2548 ระดับม.ปลาย นายอรรถพลปัญญายิ่ง ปีการศึกษา 2550 ระดับม.ต้น เด็กหญิงจุฑาพรพิชัยพันธ์ ในปีการศึกษา 2551 ระดับม.ต้น เด็กหญิงบุษกรรักมิตร ในปีการศึกษา 2552 ระดับม.ต้น เด็กชายเจษฎาหอมกลิ่น ในปีการศึกษา 2557 ระดับม.ต้น นางสาวพนิดามาลีการรุณกิจ ในปีการศึกษา 2557 ระดับม.ปลาย รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับมัธยมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โครงการประกวดหน่วยงาน และผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ครั้งที่ 8 ประจำปีการศึกษา 2561 โรงเรียนหางดงรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ได้ผ่านการประเมินแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Office of the Basic Education Commission Quality Awards OBEC QA รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประกวดโครงงานธรรมชาติวิทยาระดับประเทศ ประจำปี 2562 ณ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม และองค์กร The ASEAN Plus 3 Center of the Gifted in Science หรือ ACGS และในปีการศึกษา 2560 โรงเรียนหางดงรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่ 1 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลโรงเรียนพัฒนานวัตกรรมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2562 จากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ รางวัลห้องสมุดดีเด่นระดับประเทศ จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2562 โล่ประกาศเกียรติคุณรางวัล ต้นแบบโรงเรียนปลอดบุหรี่ประเภท 7 มาตรการ และได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ประเภท 7 มาตรการ ตามโครงการสร้างและพัฒนาการดำเนินการบวรปลอดบุหรี่ ประจำปี 2564 จากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ นอกจากนี้สถานศึกษายังได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเสมาปปสระดับดีเด่น สถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่น รางวัลระดับทอง การบริหารจัดการ และการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น รางวัลโรงเรียนดีเด่น ด้านการส่งเสริมจริยธรรม รางวัลการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ ตามเกณฑ์ BEIDQM Bureau of Educational Innovation Development Quality Management จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โล่รางวัล Best Practice ดีเด่น ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน กิจกรรม เสวนา แลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนที่มีผลการปฏิบัติที่ดีในการจัดรูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น รางวัลโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติดีเด่น เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง รางวัลองค์กรต้นแบบคนดีศรีเชียงใหม่ รางวัลนักเรียนชมเชยระดับโลก รางวัลเหรียญทองแดง การนำเสนอโครงงานธรรมชาติวิทยา จัดขึ้นโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ร่วมกับมูลนิธิ Baring Global Educational Foundation เมืองฉงชิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน รางวัลสุดยอดเด็กดีเด่น ด้านคุณธรรม จริยธรรม เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 รางวัลดีเด่นประกวดเรียงความระดับประเทศในหัวข้อ โอโหโอท็อป จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชน รางวัลชนะเลิศฟุตบอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี น่าน Youth Cup 2022 รางวัลเยาวชนผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ด้านการพูด การอ่าน และการเขียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย พุทธศักราช 2564 จัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม รางวัลชนะเลิศอ่านฟังเสียงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภทชาย ระดับประเทศในโครงการเท่อย่างไทย จัดโดยไฟฟ้า TTB ครั้งที่ 49 ปี 2564 โดยรับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากรางวัลต่างๆที่กล่าวมานั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า โรงเรียนหางดงรัฐราษฎร์อุปถัมภ์เป็นแหล่งผลิตเยาวชนคนดี มีความรู้ที่มีคุณภาพให้แก่สังคมและชุมชน เป็นที่ยอมรับและพึงพอใจของผู้ปกครองและหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนหางดงรัฐราษฎร์อุปถัมภ์มีการประสานงานพร้อมทั้งระดมสรรพกำลังด้านต่างๆ เป็นพลังในการขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียน บุคลากร การเรียนการสอน และผู้เรียนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ยังสืบเนื่องเรื่องราวพร้อมก้าวต่อ เพื่อถักทอ นิยามแห่งความฝัน ถิ่นขาวแดงแห่งนี้มีชีวัน แหล่งสร้างสรรค์คนดีสีหางดง